แต่วันนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ ก็วันนี้เรารวมญาติที่กรุงเทพมหานครนะครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ก็วันนี้ก็ฝากขอบคุณทั้งป้าพัดฝากขอบคุณลุงสมปอง
เบิ้ลข้าวเหนียวไปห่อหนึ่งห่อพออยู่แล้ว
ฝากขอบคุณลุงโป้ ฝากขอบคุณป้าทุกคนแล้วก็ พ่อสิงห์ แม่บัวนะครับ ลูกหลานอยู่
บอกแม่ถามมันว่าบ่ต้องฝากมาดูก็ได้มันว่าลูกสาวเจ้ามีเวลากินดอกมีแต่อิ่มมัน
บ้านเฮาครับ มื้อนี้เพิ่นส่ง ส่งเห็ด ส่งเห็ดมาให้ส่งเห็ดส่ง กับข้าวส่งผักอยู่บ้านเฮามาฝาก
อืม
อยู่คนอยู่กรุงเทพนะครับ
อืมเจตนา
มื้อนี้
จะลองกิน
เต่ามากแล้วเนาะ
ข่อยก็เป็น สื่ออย่างหนึ่งที่จะบอกให้พี่น้องทุกคนครับรักทุกคนนะครับ
กินน้ำอยู่บอกขอบคุณ ตาบอก
ปรุงกิน
ขอบคุณอย่างหลายครับขอบคุณอย่างหลายมื้อนี้เฮาก็
นี่เขา
รวมญาติวันอาทิตย์ครับ
จริงวะ
อยู่กรุงเทพก็อยาก
พ่อต้องกินทุกอย่าง
คิดฮอดอยู่ คิดฮอดแพรว่าคิดฮอดปันปันคิดฮอด
เราก็ดีใจนะเรากินอร่อยอ่ะเจียวคุยเรากินอร่อยนะ
ลูกหลานคิดฮอดบักม่อน บักเม่นพอมันเด้อ
อันดูเฮ็ดดีเลยจ้ะ
ครับ
<laughs> บักเม่นพอมันครับ
เอ้ากินได้บักเขียวบักเขียง
โอเคเลย
ครับ ครับเดี๋ยวนำผู้สาวก้อยเพิ่นสิตามมาทีหลังมาขับรถเมื่อมื้อนี้เฮาจัดเต็มแล้วมื้อนี้จัดเต็มแล้ว
แม่นน่ะ
ขอบคุณอย่างหลายมื้อนี้ครับ
เต็มคาบ
ข้อยก็กินแบบกักๆ
คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เพิ่นอยู่ครับ ลูกเต้าอยู่กรุงเทพก็คิดฮอดอยู่ครับ เฮ็ดงานอยู่
บอกแล้วก็ว่าพ่อกับแม่ส่งเงินมาให้ใส่ได้เด้อ
เขาเขาเริ่ม เขาเริ่มใส่อันน้ำมันมันเขา
ขอบคุณอย่างหลายมื้อนี้
อืมลงเห็นเนาะเห็นเนี่ยนะ
จังหวะ